สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้วันอาทิตย์ครับผม เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน สำหรับคนที่ทำงานใช้แรงงานอยู่ก็ขอให้ ตั้งใจทำงานนะครับผม ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำหน้าที่ วันอาทิตย์ครับผม เงียบๆเหงาๆหน่อย ตื่นสายหน่อยก็เข้าดึกครับเมื่อคืน เข้าดึกเมื่อคืน ก็จะประมาณนี้ นี่เราก็จะไป เหมือนเดิมครับ หากาแฟ กินก่อน กาแฟรับประทานอาหารให้เรียบร้อย แล้วก็ลุยกันต่อครับผม มีเวลาแค่วันนี้ไก่ครึ่งคืนครับ ทำไมว่ามีเวลาแค่นี้ เพราะว่าจะเอารถเข้าไป จอดครับ จอดอู่ จอดอู่พ่นสีใหม่ครับผม สีเดิมนะครับ ไอ้อันเก่า แลกเกอร์มันลอก สีมันซีด นี่จะเอาไปจอด หยุดตั้งห้าวันนั่นครับผม ห้าวันนี้จะทำอะไรดี คุณแล้ว เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้งานอะไรทำ ห้าวันก็ต้องหาเงิน รายจ่ายเยอะครับผม รายจ่ายเยอะแยะ ไปคุยไว้ครับคุยเขาบอกว่าเอารถเข้าวันที่ยี่สิบ เสร็จวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับผม นี่เราต้องมาลุ้นกันครับผมว่าจะเสร็จทันไหมเพราะว่าวันที่ยี่สิบหกมีงาน มีงานล็อกไว้แล้วครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะทันไหม วันที่ยี่สิบหกก็วันที่ยี่สิบห้าวันเสาร์ก็จ่อถามนะครับผม จ่อถามว่าจะเสร็จทันไหมก็ต้องรอคำตอบครับรอลุ้นวันพฤหัสอีกทีครับว่าจะเสร็จทันไหม พฤหัสพฤหัสถ้าพฤหัส พ่นสีอะไรเสร็จแล้วเหลือแต่ขัดก็โล่งใจก็ได้รับงานวันที่ ยี่สิบห้าได้ ต้องจองนะครับผมคันนี้ครับ ต้องจองต้องล่วงหน้าครับ จะปึ๊กปักมาโทรมาเอารถเลย ต้อง ดูด้วยครับว่าตรงคิวเขาหรือเปล่าว่างไหม ถ้าตรง ก็ ไม่ได้ไปครับผม แต่ถ้าว่างก็ได้รับครับผม ทางที่ดีรู้ล่วงหน้าได้ยิ่งดีครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือว่าไปเที่ยว หรือ เช่าเหมาวันครับผม ติดต่อมาได้ครับผมศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ โทรสอบถามรายละเอียดได้ครับผม เนี่ย ในนี้เหลือ ทางติดต่อก็ทาง เพจครับ แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม เหลืออันเดียวแล้วครับผมกับ Facebook ทวัฒน์เกตกูล อันนั้นลบทิ้งหมดแล้วครับผม เนื่องจาก มีแต่ตัวป่วนครับผมป่วน ไม่ได้หลับได้นอนครับผม โทรมาคืนมั่งโทรมาตีหนึ่งมั่งไลน์มามั่ง ไลน์มาถามมั่ง ถามแบบว่าไม่ได้ถาม โอ้หลายอย่างครับก็เลยปิดทิ้งเลยครับผมเหลือสองสองอันครับผมเพจกับ Facebook เพจก็ทวัฒน์เกตกูล ไอ้เพจเพจก็แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทย Facebook ก็ทวัฒน์เกตกูลครับผมติดต่อมาได้เลยครับผม หรือเข้าไปดูรีวิวได้เลย ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ หรือ add ไลน์มาได้เลยครับผม นี่ก็ ขอทำการจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมจะทำการขับรถครับผมออกล่าเหมือนเดิม ออกล่าวันอาทิตย์ออกล่าออกลุยเหมือนเดิม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือสุขภาพต้องมาก่อนครับผม เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ